เชิญเลยครับ เอาขอพวกเราช่วยกันตบมือนะครับตบมือนะครับ เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้ครับช่วยกันถือต้นกล้านะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ครับคนละต้นแล้วก็ถ่ายรูปหมู่กันนะครับถ่ายรูป
นี่กาซัมบังเฮ้ยไก่ตูนักมันเส
Ya, ndai gaw gawng ngu hpun re.
กองงูพุ่นอ๋อ
Ngu hpun.
โอเคโอเคไก่คักสะเขาบอกว่าพุ่นอยู่ใครสักคน
Gawng ngu hpun, mai sak hpun.
อืม
E, shing rai na ndai jahkya hpun.
อืม
E, shing rai na byin hpun.
ปีนพุ่นอ๋อไก่ลอสไก่คักสะไก่คักสะ
Nang hkai ai hpun hpe atsawm sha hkai, naw nga ai, naw nga ai, hkai ngut jang e, bai wa la na bai hkai ga yaw. Shat kaw si na hpe hkum tsang.
ครับ ครับ ครับ